นี่ค่ะ อันนี้เจี๊ยบจะทำไข่พะโล้เนาะชอบอันไหนก็ใส่อันนั้นนะคะ เจี๊ยบก็มีไข่ต้มมาแล้วเนาะเรามีไก่จะใส่ไก่ด้วย ซื้อมานี่สามสิบสี่โคน ส่วนตัวนี้ก็เต้าหู้เนาะเต้าหู้ แล้วก็นี่ มีเครื่องปรุงอันนี้นะคะ ใส่ไปเลยทำแบบนี้เลย ผงผงพะโล้แต่เจี๊ยบยังมีอันนี้ติดตามมาอีก ซื้อมาจากเมืองไทยเนาะจะใส่ให้ให้มันหอมเลยค่ะ แล้วก็มาดูวิธีทำกันนะคะ อันนี้ตำสามเกลือแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีนะคะผงปรุงรสดีซีอิ๊วดำหวาน น้ำมันหอย แล้วก็ซอสฝาเขียว น้ำตาลปี๊บ อันนี้สามเกลือค่ะ จะได้หอมๆเนาะ อันนี้เกลือค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะมันนะคะทำจากดอกไม้ดอกทานตะวันค่ะ ดอกทานตะวันพืชอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะทำให้มันหอมก่อนนะคะให้หอมก่อนเราเอาสามเกลือลงเลยค่ะ ที่สามเกลือนะคะ ลงเลยคั่วให้หอมหอมแล้วหอมแล้วเอาไก่ลงเลยนะคะ ไก่ล้างแล้ว ไก่ลงคั่วเลยไก่ลงคั่วเลยค่ะ พอหอมขึ้นเยอะๆแล้วก็เดี๋ยวปรุงเลยนะคะ เริ่มเหลืองๆแล้วเนาะเราก็เริ่มปรุงเลยค่ะ ไก่เริ่มเหลืองๆแล้ว ต้มนานนิดนึงนะคะ น้ำมันหอยค่ะซอสฝาเขียวค่ะซีอิ๊วดำหวานค่ะผงปรุงรสดีนะคะ ใส่ไปเลยค่ะน้ำตาลปี๊บค่ะ สุดท้ายก็เกลือค่ะนี่หอมชนจมูกเลยนะคะนะคะ ต้มนานนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาไก่ไปทอดก่อนค่ะ ให้หนังมันแน่นเนาะให้เนื้อมันแน่น ค่ะ แล้วก็เอา เอาไข่ใส่ได้เลยนะคะ คนเบาๆนะคะ เดี๋ยวไข่แตก อยากกินเท่าไหร่ก็ใส่เลยค่ะ ให้ลูกชายกินด้วยอร่อยอร่อย นี่ค่ะ ก็จะใส่น้ำแค่ท่วมนะคะ แค่ท่วมค่ะ นี่ค่ะ เอาแค่ท่วมนะคะ น้ำสะอาดค่ะ น้ำสะอาดนะคะ น้ำมีแร่ธาตุนะคะ จะเอาอันนี้นะคะ วางค่ะ นี่ที่มาจากไทยนะคะ ให้มันหอมค่ะ อันนี้ก็คือใส่ไปหมดเลยผงผงพะโล้เนาะ จะกลัวมันไม่เข้มข้นนะ จะใส่อันนี้เพิ่ม นี่ค่ะ นี่ใส่แค่ช้อนชาเดียวพอ ช้อนชาเดียวค่ะ พอละอืม ไข่เจ๊ก็ใส่ไม่หมดนะ อันนี้เดี๋ยวจะเต้าหู้จะใส่ครึ่งนึง ค่ะ เต้าหู้อย่างดี นี่ค่ะ อืม ค่ะ อืม เรามาดูกันตอนเสร็จนะคะ โอ้ยนี่ค่ะ น่ากินมากเลย หอม ชนจมูกนะคะ ก็ไก่เนี่ย เราไม่ได้ทอดก่อนเนาะ เราก็เลยต้มนานนิดนึง แต่สุกหมดแล้วค่ะ หอมมากเลยจิ๊บจะชิมดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ อืม หอมอร่อย อร่อยจริงๆเลย อันนี้ต้องขอยกนิ้วให้เลยค่ะ อืม ก็ ฝากติดตามเจี๊ยบสวีเดนกินเพลินด้วยนะคะ ยังไงเจี๊ยบก็ขอขอบคุณ เอ่อ เอฟ ซี และก็ทุกคนที่ติดตามเจี๊ยบสวีเดนกินเพลินค่ะ มีอะไรก็จะทำให้ดูถ่ายให้ดูนะคะ วันนี้ฝนตกพรุ่งนี้ snow มาอีกแล้วค่ะ ยังไม่จบสิ้นนะคะ snow ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ